เพื่อนๆวันนี้มี อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ จะมาเตือนภัยเพื่อนๆนะครับ อย่าได้หลงซื้อมานะครับ ตัวนี้บอกว่า4 เทราไบต์นะครับ ผมได้มา200กว่าบาทนะครับ4 เทราไบต์ เป็นM.2 SSD นะครับ นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยผมได้มาสีแดงแบบนี้เลยนะครับ นี่ สีแดงแบบนี้เลย เป็น Type C นะครับ รูเขาเป็น Type C เดี๋ยวผมต้องโฟกัสหน่อยนะครับเนี่ยรูเขาเป็น Type C แบบนี้เลยนะครับ ในกล่องเขาจะมีอันนี้แถมมาให้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับ แปลงมาใส่โทรศัพท์ที่เป็นType C นะครับ ที่เป็น Type C กับ Micro SD นะของผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้สายเชื่อมต่อมานะครับ เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ คือเพราะว่าตัวด้านหัวเนี่ยเขาเป็น Type C อยู่แล้วนะครับ ก็จะต้องใส่ Type C แบบนี้เข้าไปนะครับ ครับ แล้วก็นี้เป็น USB A นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยบอกว่าเป็น 3.0 แต่จริงๆแล้วเขาทำงานที่ความเร็ว 2.0 เท่านั้นนะ USB 2.0 ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า4 เทราไบต์นะครับ แต่เท่าที่ผมตรวจเนี่ย มัน copy ข้อมูลไปได้นะครับ500 กว่ากิกแล้วนะครับ แต่ข้อมูลที่มันใช้ได้จริงเนี่ยมันใช้ได้แค่ประมาณ 64 กิกนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ เรา format หรือเราจัดการลบ partition สร้าง partition ใหม่เนี่ย เขาก็จะเห็นความจุจริงนะครับ ของ Flash Drive หรืออุปกรณ์แบบนี้นะฮะแต่รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำ partition ใหม่ ลบ partition format ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เขาจะเห็นในเครื่องคอมพิวเตอร์4 เทราไบต์นะครับ เดี๋ยวลองเสียบดู นะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราดู property ดูนะครับ ว่ามา4เทราไบต์ไหม ครับเครื่องคอมพิวเตอร์โชว์ว่าเป็น4เทราไบต์นะครับนี่ ตอนนี้ผมก๊อปข้อมูลทั้งหมดไปเนี่ย539กิกนะครับ โดยเป็นข้อมูลชุดละประมาณ60กิกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ เนี่ยทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่ผมก๊อปเข้าไปนะครับเนี่ยแฟ้มละ60กิกเนี่ย ไม่รวม driver นะครับ แต่เนี่ยครับเราจะเห็นแค่อันนี้อันแรกที่ผม Copy ไป เห็นอันแรกนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เรียกไฟล์มาใช้งานได้แค่อันนี้เท่านั้น นะครับ ไฟล์แฟ้มที่เหลือเนี่ยนะครับ จะบอกว่าเป็นแฟ้มว่างเปล่าทั้งหมด นะครับ เนี่ยไม่สามารถเรียกอะไรดูได้เลยนะครับ มันก็มีคำถามขึ้นมาอ้าวเอ๊ะอย่างนี้เรา Copy ข้อมูลอันอื่นที่มันน้อยๆใส่เข้ามาได้ไหม ผมก็ลองก๊อปดูครับเดี๋ยวผมลองก๊อปวิดีโอที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับ มาใส่ดู ว่าเขาจะมาไหม วางเลยครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เห็นขนาดด้วยนะครับเนี่ย90กว่าเมก ลองเปิดดูเลยครับ ปึ๊บเหมือนจะได้นะครับ ตัว Windows Media Player บอกว่าไม่สามารถเล่นได้นะครับมันไฟล์ไม่ support หรือว่าไฟล์เสีย นะครับจริงๆแล้วเครื่องนี้ support ไฟล์วิดีโอนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยผมจะเปิดให้ดู ไฟล์วิดีโอนี้คือไฟล์ที่ผมทำเองนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่มันจะขึ้นแบบนี้อ่ะขออนุญาตปิดเลย ทีเนี้ย ไม่ว่าเราจะ Copy อะไรลงไปอีกก็แล้วแต่นะครับหลังจากที่เขาเกิน64กิกไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะมีแค่ แฟ้มเหลืองๆแบบนี้แล้วก็ ในแฟ้มนั้นก็จะเขียนว่าว่างเปล่านะครับแต่พื้นที่นะครับพื้นที่ทั้งหมดที่เขาบอกว่าถูกใช้ไปเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามอัตราไฟล์ที่เข้าไป แล้วก็ใช้เวลาในการ Copy นานจริงเท่ากับความเร็วของ USB 2.0 นะครับ ก็กว่าจะได้500กิกเนี่ยผมทดสอบโหนานหลายชั่วโมงมากนะครับ แต่พอเอามาใช้แล้วลองจะตรวจสอบปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับคลิปนี้มันยาวหน่อยครับอยากให้เพื่อนๆต้องระวังไว้นะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับหรือจะเป็นแบบ M.2 แบบนี้นะครับ อย่าไว้ใจนะครับข้อมูลสำคัญของเรารูปภาพของเราที่ได้จากกล้องมือถือมาเนี่ยหรือจากในคอมพิวเตอร์จะมาฝากเก็บไว้เพื่อจะให้เมมกล้องหรือ พื้นที่ใช้งานในคอมพิวเตอร์มันเหลือมากขึ้นนะครับ ผิดทันทีเลยนะครับเพราะ มันใช้ได้แค่64กิกและที่เหลือนั่นน่ะมันใช้ไม่ได้ครับ มันจะทำให้ข้อมูลอันมีค่าของเราเนี่ยเสียไปถ้าเรามั่นใจว่าเอ้ยเราสำรองมาแล้วนะครับแล้วไปลบทิ้งนะครับจากต้นฉบับเช่นในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์เนี่ย หายนะมาเยือนแน่นอนครับ อันนี้เตือนภัยครับผม